ใครเอ่ยหวัดดีโอ้้ยแตะ
โอ ดูจะจ้า
หวัดดีครับหวัดดีครับน้องแดนไทย อายุ3 วันเองครับ
มานี่มานี่
เด็กน้อยของลุงเก่งนะฮะ
อย่าจะเป็นเดไซ
เล่นทราย
ไม่เอา
เด็กน้อยของลุงเก่งนะครับผมนี่
ไปอ่ะ
ได้ 3 วันเองนะครับ
เอา
อย่าเล่นทรายลูกนี่คือทรายนะครับ <laughs> ผมได้3 วันเองนะครับ นี่ อยากรู้อยากเห็นนะฮะ <coughs> ดู
ไป
น่าฮักน่าจังขนาดผมยาวขนาดเนาะ3
มา
วันวันนี้ละ เดินแข็งแรงแข็งแรง
นี่เลยอันนี้เฮ้ยยาวเลย
ผมยาวๆเลย
มันไม่อยากกับปันนี่น่ะเนาะ ตัวนี้
<laughs> โอ้ผมยาวลึกนะ
ยาวดู
โอ้
มาไป มายาย
เป็นช้างหรือว่าเป็นลิงกันน่ะ
นี่มา
ลูกลิงหรือเปล่าเนี่ย
มานี่มานี่ มา
ผมยาวขนาดอะ
ไทยเอาแต่ไทยมานี่
แดนไทยแดนไทย จะหาแต่กระสอบนะ
มา
<laughs> หากระสอบนะ
มานะ มาเพเลย ดูมาเพ มา นี่
ไม่ค่อยหันตัวใดเนาะตามันไม่ค่อยหันตัวใดตามันยัง ไม่ชัดเจน
เด็กใช่ครับ
ไม่ค่อยหันทีเด้อ น้อยอยู่
เพราะว่ามาสายว่าอยู่
เล่นทรายนะ โอ้ เด็กน้อยเล่นทราย นะพ่อพูดละ
ใช่นี่ โบสกากันนะ
สกรรมกันนะ
แต่มอ กันนะ แต่มอเก้าโมงกัน มาเลย นุ่งกันมั้งเสียนี่นุ่งกันมั้ง
นวดคือปอกอะไร
นี่นะนวดไป
นวดเลยนวดเลย
นวด นั่นนวดอีกนวด
ยกขาขึ้นเลย
นวด นวดอะไรนวดอะไรนวดดีๆกันลูกนวดดีๆนวดดีๆนั่นนวดดีๆอ่ะ อีกนวด
นวดเก่งเฮ้ย
นะ
เด็ก 3 ขวบนวดพ่อเก่งแล้ว
นวดดีๆกันนวดดีๆนวดดีๆนวดดีๆนั่นนะ นะนั่นนวดดีๆนะยังพูดดี นะ นวดดีๆ
แข้งขายาวนะครับ น้องแดนไทย ขายาว ห้ามหายเนอะ ใหญ่มานะ
บ่ให้
บ่ให้บ่ให้
บ่ให้
<laughs>
ให้จะดมไม่ใช่การนะห้ามให้
ให้ ห้ามโซนตัวเอง ห้ามดื้อ
เอ้ย นั่นดีๆกันแล้ว เอ้ย มันจะนั่นอีเด้อเด้อ ฮะ นั่นดีๆกัน เอออีก นั่นดีๆนั่นดีๆ ฉันไม่ใช่ที่จะเยี่ยมนะ
ละ เอาละเอาละ ไปหาแม่ละไปหาแม่ละ เออ
เออคือนั่นแหละคือละคือละ มาจ้ะ